บริษัทไร่เพชรตะวันจำกัด ศูนย์ศรีสะเกษหนึ่งโดยนายถวัลย์สมธรรมผู้อำนวยการศูนย์ในนามพี่น้องเกษตรกรผู้สนใจปลูกพืชกระท่อมจังหวัดศรีสะเกษขอต้อนรับทุกท่านสู่ศรีสะเกษเขตดงกระท่อมดีด้วยความยินดียิ่งครับ พืชกระท่อมถือเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่กำลังมาแรง และเป็นความหวังของพี่น้องเกษตรกร ในนามผู้ปลูกพืชกระท่อมบริษัทไร่เพชรตะวันจำกัดศูนย์ศรีสะเกษหนึ่งขอขอบคุณคุณวิยดาพลประสิทธิ์ประธานบริษัทไร่เพชรตะวันจำกัดและประธานบริษัท อาราดากรุ๊ปเฮลท์แคร์คอสเมติกจำกัดที่หยิบยื่นโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดศรีสะเกษและพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศตั้งแต่เหนือจรดใต้ตะวันออกจรดตะวันตก ขอขอบคุณที่หยิบยื่นโอกาสปลูกความหวังสร้างความฝันให้แก่พวกเรา ต้นกล้าแห่งความหวังและความฝัน ได้ถูกปลูกลงบนพื้นแผ่นดินแห่งนี้แล้วและอีกไม่นานก็คงจะผลิดอกออกผลให้ทุกคนได้ปลดหนี้กันนะครับณวันนี้ที่จังหวัดศรีสะเกษในนามบริษัทไร่เพชรตะวันจำกัดได้มีผู้ให้ความสนใจปลูกพืชกระท่อมไปแล้วจำนวนหนึ่งถ้านับตามจำนวนสัญญาที่ลูกไร่ได้ทำกับทางบริษัทบวกกับจำนวนที่ขึ้นทะเบียนเพื่อขายใบให้กับทางบริษัทรวมแล้วประมาณ สี่หมื่นสองพันยี่สิบห้า ต้น และลูกไร่ที่ร่วมโครงการทั้งหมดประมาณ ห้าร้อยสิบสาม คน มีพื้นที่ในการเพาะปลูกทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ไร่ เกษตรกรชาวจังหวัดศรีสะเกษที่ปลูกพืชกระท่อม มีทั้งประสบผลสำเร็จและประสบปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายในคลิปนี้ขอกล่าวถึงเฉพาะที่เป็นปัญหาและอุปสรรคเท่านั้น ทั้งนี้เพื่อจะได้รับการแก้ไขช่วยเหลือและเยียวยาต่อไป ปัญหาอุปสรรคต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดศรีสะเกษที่ปลูกพืชกระท่อม นอกจากจะประสบปัญหาด้านศัตรูพืช เช่นหนอนกินใบ เพลี้ยระบาด ถูกขโมย ซึ่งก็เป็นปัญหาพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ยังต้องเผชิญกับปัญหาภัยจากธรรมชาติ นั่นก็คือภัยจากน้ำท่วมนั่นเอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษประสบปัญหาภัยจากน้ำท่วมครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ สิบ ปี น้ำป่าไหลหลาก ท่วมขังเป็นวงกว้าง นับแรมเดือน มีผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรจำนวนมาก ข้าวกล้าในนาเน่าเปื่อยตาย กระท่อมซึ่งเป็นความหวังของพี่น้องเกษตรกรได้รับผลกระทบไม่แพ้ข้าวกล้าในนาเช่นกัน เกษตรกรบางรายที่ปลูกพืชกระท่อม กระท่อมที่ปลูกไว้ตายเรียบแทบไม่เหลือ บางรายต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู ซึ่งต้องเพิ่มต้นทุนและก็เสียเวลาอีกหลายเดือน ผลกระทบจากน้ำท่วมในฤดูกาลนี้มีตั้งแต่กระทบเล็กน้อย ปานกลาง และถึงขั้นรุนแรง กระทบเล็กน้อยหมายถึงบริเวณสวนที่ปลูกในพื้นที่ต่ำ มีน้ำท่วมขังเล็กน้อย แต่เป็นระยะเวลายาวนาน ผลกระทบก็คือพืชหยุดการเจริญเติบโต พอน้ำลดก็ฟื้นฟูสู่สภาพเดิมได้ ทำให้เกษตรกรเสียเวลาและเพิ่มต้นทุนในการฟื้นฟูเท่านั้น ส่วนผลกระทบปานกลางนั้นหมายถึงสวนที่ปลูกในพื้นที่ต่ำ ในฤดูน้ำหลากจะมีน้ำท่วมขังในระดับสูง ท่วมสูงจนมิดยอดของพืชกระท่อม และท่วมขังในระยะสั้น ผลกระทบก็คือต้นกระท่อมโทรม มีบางส่วนตาย การฟื้นฟูต้องใช้เวลานาน และต้องมีการซ่อมแซมทดแทนต้นที่ตาย ผลกระทบรุนแรงหมายถึงพื้นที่ปลูกในพื้นที่ต่ำ ฤดูน้ำหลากจะมีน้ำท่วมขังในระดับสูงเป็นแรมเดือน ทำให้กระท่อมโทรมหรือตายจำนวนมาก ยากต่อการฟื้นฟูนั่นเอง ทั้งหมดนี้คือปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่พี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดศรีสะเกษกำลังเผชิญอยู่ ซึ่งก็รอความช่วยเหลือและเยียวยาจากทางภาครัฐ และความช่วยเหลือเยียวยาจากทางบริษัทไร่เพชรตะวันจำกัดอยู่ ขอขอบคุณเกษตรกรผู้ปลูกพืชกระท่อมจังหวัดศรีสะเกษที่เปรียบเสมือนเป็นเพื่อนร่วมเดินทางสู่ฝั่งฝัน เพื่อปลดหนี้ด้วยพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ กระท่อมแก้จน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 